สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนไฟท้ายรถตู้ครับ ผมโดนจับเพราะไฟท้ายรถตู้นี่มา หมดเงินไปประมาณ1,000 กว่าบาทแล้ว โหดที่สุดครั้งสุดท้ายที่อยู่มหาสารคามอยู่ ตรงใกล้ๆที่ผมอะ ที่ลงคลิป ที่ผมไปวัดที่นะ โดนไป300ครับโหดที่สุดเลย ปกติเขาโดนกันแค่200นะ ผมบอกเฮ้ยผมไม่รู้นะว่าไฟขาดมันขาดบ่อยเหลือเกิน ผมก็เลยตัดสินใจเอา ในเมื่อมันขาดบ่อยนักหลอดเนี่ย สั่ง LED มาใส่เลย นี่ 4,600 กว่าบาท เป็นโลมดำโคมดำ นะ มาดูกันว่าแสงมันจะเป็นแบบไหน เอาให้ JM ถือไว้ให้เอา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตอนนี้เลย ลองข้างเดียวก่อน ข้างนี้แหละที่มันไม่ออก ไฟท้ายไฟเบรก เสียเงินแต่อันเดิมอยู่นี่ ข้างซ้ายข้างซ้าย จุ๊บตรงกันหรือเปล่าเนาะ
เอาได้บ่
เดี๋ยวลองดูก่อน สวมไปเลย
อย่าฟ้าวฉีกออกเด้อล่ะ
กลัวอย่างเดียวว่ากลัวจากของไม่ตรงปกนี่แหละ โอ้ห่างเถอะวะ
มันบ่ทันได้เอาพลาสติกออกเลย
ไฟรุ่นใหม่ๆสั่งมาห่างๆแล้วมันชนอะไรหรือเปล่าดูก่อน ขอบมันไม่สนิท เออมันโคมจริงด้วย จะได้มีไฟท้ายกับเขาสักที 4,000 กว่าบาทที่แรกว่าแพงมาก แต่โดนจับไปโดนจับมาโอ้ย ไปไปมามาค่าโดนจับนี่มันจะ กับค่าซื้อไฟท้ายนี่ มันจะยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองก่อน ออกไหม ว้า อันนี้ไฟหลี เดี๋ยวดูไฟเบรก ออกมาใจ
ฮะ
ไฟเบรกออกมา
ไปลองนั่นก็ดู
ออกมา
ออก
ไฟถอย
โอ้ย
ไฟถอยสักหน่อยเนี่ย งามบ่ ไม่ทำนี้แหละ จะได้หมดปัญหาเรื่องตำรวจจับสักที โดนก็ไม่ได้โดนที่ไหนหรอกโดนบ้านเจ้าของนี่แหละ ตำรวจจับเนี่ย นี่มันเป็นแบบเสียบนะทุกคน มันเลยไม่ค่อยออกมันเป็นแบบเสียบนี่ ขาดบ่อยมาก เซ็งเลย
มันตกหลุมสิบ่ขาด
แต่คือเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็ไปแอบ ที่มัน ไม่ออกอ่ะแอบไม่ออกอ่ะ ไปหลอยขาดอ่ะเอา มันมีที่จมปุ่ม ฝุ่นอยู่ว่าเขาตีวะ เดี๋ยวหาถุงมายัดกัน หาถุงพลาสติกมายัดกัน ไม่งั้นน้ำเข้าแน่ เขาทำไม่กันฝุ่นเลยอ่ะ
เอาโฟมใส่อัน เห็นไหม กระดาษ
อันหน้าหนาวจังไหนก็ฮ้อนแดด กันฝุ่น
ตัดเอาเด้อ
เมียอยากไปอยู่แต่ว่ายันยา เอ้า ข้างล่างก็ว่าสนิทว่ะ ติดอันนั้นว่ะ ติดฟองน้ำ
เอาออกตอนในกระดาษนี่
ติดฟองน้ำมันยันเลย มันเป็นไดโอดเป็นอย่างไร ให้ได้ใส่ไฟถ่ายงามๆของเขาได้ไหม พอแล้ว มันมากันได ขี่ไปแล้วแว่งตำรวจไป แต่ LED มันข้อดีก็คือมันไม่ค่อยขาด
ให้มันแพง
เพียงแต่มันไม่ค่อยขาดแต่ข้อเสีย ก็มีโคมพวกนี้มันชอบเหลือง ไฟไม่ขาดแต่โคมมันเหลือง อ่ะลอง
บักจัง ดึกใจมัน
หาที่จังมึงไปห้องก็ใส่ ก็ต้องคนเห็นคลิปเหนียวเลยผม บ้า โอ้ปันหัน เอาทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ อ๋อมันสิวิ่งแต่เฉพาะเขาเปิดไปแล้วเขาเปิด
มันก็สิไปตามจังหวะมันบ่แม่นติ
ไฟเลี้ยวเดี๋ยวลืมเปิดไฟเลี้ยว ออกวะนี่ ฮะ คือเลี้ยวเถอะเอา ไฟเลี้ยวคือเป็นยังสี่วะ
ไฟเลี้ยวคือน้อย
บอลี่ปกติไฟเลี้ยวนี่เป็นไฟวิ่งบัดนี้ มันเป็นรีเลย์ไหม รีเลย์มันเร็วไหม ตายแล้ว
ทางหน้ามันเร็วบ่แม่นติ
เร็วเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วทางหน้า อันเดะอันนี้ไฟฟ้าหมาก
ไฟพามาหามันจะไฟได้เฮ็ดจังไดล่ะแก้ปัญหาจังไดล่ะ
เออ
แก้ปัญหาไหนเฮาต้องไปเอาไอ้นั่นมาใส่ ต้องไปเอาไอ้
ไฟเก่า
บ่แม่นต้องไปเอาไอ้ รีเลย์สามาใส่
คันช้ามันก็จั่งซี้ล่ะไฟเลี้ยว หยังจัง
ไฟถอยนี่ที่บ่แจ้ง ไฟเบรกมันแจ้งบ่จอย ลองไปกดไฟเบรกให้เขาบ้างนะ กดเบรกด้วยไปกดลงดูไป กดเบรกให้ดูหน่อย ไฟเบรก ไฟหลีสวยแล้ว เปิดสวิตช์สวิตช์ก่อน กดเบรก ปล่อย เบรก เบรกกดลงไป กดเบรกลงไป เปิดสวิตช์ไป ปิดไฟหลีก่อน กดเบรก บ่ออก กดไฟหลีก่อน เอ็นเปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์ให้หน้าปัดมันขึ้นก่อน กดลงไปแห้ง เอา โอเค โอเคโอเค ได้ละ ฉีกออกเลย ไฟโคมดำครับ ก็จะเข้ากับตัวรถพอดี รถก็เป็นสีดำนะ อันนี้ก็เก็บไว้ หลอดมันขาดบ่อยเหลือเกิน ตกหลุมปุ๊บก็ขาดตกหลุมปุ๊บก็ขาดแล้วไงทำให้เสียตังค์อ่ะทำให้เสียทรัพย์อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว ปิดลงดูอึ๊บ เห็นไหมสวยเลย ไฟท้ายโคมดำครับเข้ากับรถเลย เท่ โอเค นี่ก็จะห่อไว้เหมือนเดิม ปิดไว้ก็ห่อเหมือนเดิมเพราะว่า เผื่อมีโอกาสจะได้ใช้ไง ถือไว้ด้วยค่อยห่อไว้ เอ้า ต้องถอดไฟอีกข้างหนึ่งมาอุดก่อน
ไม่หยัง
ไฟข้างหนึ่งท่านอุดฝุ่น ท่านเดี๋ยวเอานะอุดนี่
จังจะฮ้องเฮ็ดหยังเลยนี่ลูก
จ้า เรียกร้องความสนใจ
บ่เป็นหยังดอกว่าแต่ยกโทรศัพท์ขึ้น
ว่าแต่บ่ายโทรศัพท์ขึ้นเฮ็ดคลิปเอาล่ะ มันอยากฟ้องชาวโลกว่าเขาบ่สนใจมันว่ะ
ฮ้อง <laughs> ประมาณนั้น
มันอยากฟ้อง FC ว่า สนใจกูนี่เฮ็ดคลิปกูนี่
แต่กี้ตอนบ่ทันถ่ายก็บ่ฮ้องบ่หยังว่า
ว่าเมียมันว่าเฮ็ดคลิปนี่
มันคือเราคือมันรู้นี่ว่าเราเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่ง
เอามันก็อยากเฮ็ดคลิปมันหมายถึงว่าตะกี้คือเฮ็ดกูดีแท้
<laughs>
หลังๆมากูบ่ได้ออกกล้องจักเที่ยนั่นว่ะ
เซาโลดมันสิตายนี่
เฮ็ดคลิปผมนะครับเจ้านาย
นั่นฮ้องอีกแล้ว ไม่ต้องร้องไปเลย
เอาไปให้มันออกคลิปนั่นไงไปถ่ายมันตัวใจ
มันสิย่างหนี
ให้มันออกคลิปนั่นเลย
สวัสดีฮะหน่อย สวัสดีฮะหน่อยเด้อ สวัสดีฮะนั่นเห็นบ่แล่นหนีเด้อ ว่าน่ะ
แม่งจบ
<laughs> เจ้าเบิ่งมันหลงมันมึนส่ำใด เราย่างไปจั่งใดอั่นย่างรถไปแล้วก็ยังอั่นย่างกลับมาเหลียวเบิ่งเราอีกอยู่
หมาผู้อื่นเขาซอยเจ้าของหาเงิน
อือ
จุบเหม่งเห็นว่าจุบเหม่ง จุบเหม่งเขาเห็นแต่เจ้าของรวยจนเท่าไหร่แล้ว
เอาไว้เด้ บักหมูเด้งจั่งซั้น ถ้าเขาเป็นฮิปโป เขาทำท่าดีดซื่อๆเขาก็มีคนเบิ่ง เจ้าของว่าซั้น เบิ่งโลด มันส่ำเจ้ากรรมนายเวรพู้นเดะนั่น อ้วน
เอาแนวกินให้ปุ๊บเตะถาดทิม
เป็นเทวดาลูกชายหล้า
เทวดา
ลูกชายหล้า
เตะถาดขวมเลยบ่นี่ไหม
เบิ่งอีชบาบัดนี้ อ้วน
เขาหูเขาเงี้ยนเงี้ยนสบาย
ชบาเขาเป็นคนหูผู้ดีนี่ เบิ่งเจ้าของนั่งจ้องคือ ผีหลอกนี่เบิ่งแหน่
ดีมากเลย ไม่ใช่ไม่ผู้อยากบูชา โอเคครับผมขอบคุณครับ